สวัสดีนะคะ สมชทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมา ให้แนวทางของนิเคอินะคะ แนวทางนิเคอิเช้านี้นะคะ นิเคอินะคะ เช้าวันนี้วันที่สิบห้านะคะ วันที่สิบห้าเดือนมีนาคมหกห้านะคะ เช้าบ่ายนะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะตัวนี้ ตามนี้เลยนะคะสิบบนของเรานะคะ สิบบนของเราก็ยังจะเป็น ศูนย์ แปด ห้านะคะ สอง สามค่ะ อยากจะใส่เจ็ดนะคะอยู่แต่ว่า เจ็ดก็ไม่เด่นมากนะคะแต่ก็อาจจะมาเรามาลุ้นเช้าดีกว่าเพราะว่าเช้าเราจะให้เด่นที่ ห้าศูนย์สองนะคะสามตัวแล้วขอฟันที่ห้าค่ะ นะ ฟันที่ห้านะคะแต่เด่นสามตัวคือห้าศูนย์สองนะคะ นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปเพราะนั้นเราก็จะให้ที่ ศูนย์สอง สองศูนย์สองห้าค่ะ สองศูนย์สองห้านะคะ สามศูนย์สามห้านะคะ สองศูนย์สองห้า สามศูนย์สามห้านะคะ แล้วก็จะมีสองเจ็ดสองแปดนะคะ สองเจ็ดสองแปด สามเจ็ดสามแปดตัวนี้จับเด่นๆให้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ สามเจ็ดสามแปด สองเจ็ดสองแปดนะคะ สองศูนย์สองห้านะคะประมาณนี้แปดชุดนะคะเด่นๆนะคะ นะ ตัวนี้อยากให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ นะ ฟังด้วยนะคะเพราะว่ายอด เชาะยอดดูเรา แทบจะไม่มีแล้วนะคะ ก็ถ้าครบ ห้าพัน เมื่อไหร่เราก็จะ เราจะมาให้วิธีแนวทางนะคะไปคิดกันเองนะคะตัวนี้ นะ ตัวนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะตัวนี้ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะตัวนี้ฟันที่ห้านะคะ รองศูนย์นะคะ หรือไม่ห้ารองสองนะคะแล้วแต่ จับกันเอามันเด่นมากมายเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะเม็ดเดียวสองเม็ดเนี่ย คู่หน้านี่แหละค่ะเด่นๆนะคะคู่หน้าเด่นๆนะคะ ตามสไตล์เลอะเทอะของเรานะคะขีดเขียนนะคะ ชอบขีดเขียนนะคะ สัญลักษณ์ของ เรานะคะช่องแต่ละช่องไม่เหมือนกันเห็นไหมคะน่าจะเห็นอยู่นะครับหมุนมานิดนึงนะคะ นะขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนกันนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สิบบนเช้าบ่ายค่ะศูนย์ แปด ห้า สอง สามนะคะ เนี่ยคู่นี้นะคะคู่นี้มาแน่นอนนะคะ หรือไม่จะเป็นคู่นี้นะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ เรามาลุ้นกันหลังหวยออกนะคะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ นะ ก็ตัวนี้แค่แนวทางตัวเลขนะคะตัวนี้เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะก็ประมาณ เป็นอาทิตย์แล้วมั้งคะไม่ได้ลงนะคะนะ ก็เจ็บคอนะคะช่วงฝนมาพอดีนะคะ ก็ฝนลงมานะคะวันที่สองนะคะอาการเจ็บคอเลยนะคะเป็นคนประมาณนี้นะคะ ฝนฟ้าที่มาไม่ไม่ใช่ฤดูกาลเนี่ยส่วนมากเราจะเป็นทุกปีแหละนะคะ ก่อนโควิดนะไม่ใช่ว่าโควิดนะคะมันมาก่อนโควิดนะเราเคยเป็นประจำเรารู้ตัวเราเองนะคะ ก็เจ็บคออยู่ประมาณวันสองวันก็หายแล้วกินยานะคะ ยาไม่กินยานะคะต้องกินยาดักนะคะถ้าไม่ดักมันจะ เป็นหนักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจ็บคอมามันจะมี มันจะมีเชื้อโรคเราต้องฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ นะถ้ามีอาการไข้ก็กินยาพาราดักนะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อนะคะเจ็บคอมันต้องมีเชื้อเข้าไปนะคะ แค่นั้นแหละนะคะก็ดื่มร้อนนะคะ ห้ามกินน้ำเย็นเป็นเด็ดขาดถ้ากินน้ำเย็นมันจะลงปอดนะคะ ห้ามกินน้ำเย็นเลยนี่คือจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ น้ำเย็นงดเลยงดน้ำอุ่นตลอดนะคะ ก็กินดักด้วยพวก มะนาวน้ำผึ้งนะคะใส่เข้าไปนะคะ นะน้ำเย็นนี่ห้ามห้ามนะงดไว้เลยนะ ของในตู้เย็นนี้ล็อกไว้นะคะห้ามกินอะไรทั้งนั้น นอกจากน้ำร้อนสองวันนะคะหายนะคะ วันที่สามก็ ไม่วันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ วันที่สี่วันที่ห้านะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้เสียงได้ปกตินะคะ นะ ส่วนมากจะไม่ ไม่ไม่งดน้ำเย็นกันนะคะจะเป็นขึ้นมาอีกนะคะ ฆ่าเชื้อต้องฆ่าให้ตายแน่นิ่งนะคะ อย่าไปแบบใกล้ใกล้ใกล้หายแล้วก็คิดว่ามันหายนะไม่ไม่เอานะ เอาให้มันแน่นิ่งไปเลยนะแล้วก็หายนานแล้วแหละนะคะแต่เรา ก็ ดูแลตัวเองก่อนไปอีกสักสองสามวันนะคะให้มันสนิทก่อนนะคะ นะ ชะล่าใจไม่ได้นะคะ ถ้ามันหลบนะมันยังไม่หายมันจะกลับมานั้นหนักกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าชะล่าใจ ต้องเอา